เรานั้นรักนายกยิ่งรักษณ์นะครับ ครับนี่นะครับ จะทำให้ท่านได้รู้ว่า เรากาให้ท่านนะครับด้วยพลังแห่งเสียงการปรบมือนะครับ ครับขณะนี้ พระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับกำลังเดินทางเข้ามาทักทายกับพี่น้องชาวตำบลบ้านชีนะครับ ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ที่ขบวนของพระท่านได้ เดินทางมาเยี่ยมชมพี่น้องชาวตำบลบ้านชีนะครับวันนี้พวกเราชาวตำบลบ้านชีนั้น ชื่นชมและยินดีท่านนะครับ ครับเปรียบเสมือนว่า วันนี้เป็นวันดีนะครับที่ เป็นบุญของพี่น้องชาวตำบลบ้านชีนะครับที่มีนะครับบุญหนักศักย์ใหญ่ได้มา น้ำเหยียบนาพญาเหยียบเมืองเป็นบุญตาของพี่น้องชาวตำบลบ้านชีนะครับวันนี้ ครับพวกเราเดี๋ยวก็จะได้ เห็นหน้าตาของพระท่าน นางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีคนที่ 28 กันได้เต็มตานะครับ